สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้เรามาเรียนรู้วิชาพัฒนาตนเอง ชุมชน สังคม ในระดับประถมศึกษา ในหัวข้อเรื่องวิธีการจัดเก็บ วิเคราะห์ข้อมูลอย่างง่าย และเผยแพร่ข้อมูล โดยครูสุธาสินีเสียงดี กศน.อำเภอวังเหนือ มาดูตัวชี้วัดกันนะคะ วิเคราะห์และอธิบายข้อมูลนะคะ มาดูในส่วนของเนื้อหามีทั้งหมดอยู่ 6 เรื่องนะคะ เรื่องที่ 1 ความหมายของข้อมูล เรื่องที่ 2 ประเภทของข้อมูล เรื่องที่ 3 แหล่งข้อมูล เรื่องที่ 4 การเก็บรวบรวมข้อมูล เรื่องที่ 5 เครื่องมือในการจัดเก็บรวบรวมข้อมูล และเรื่องที่ 6 ความรู้พื้นฐานการนำเสนอข้อมูลนะคะ ต่อไปมาดูในหัวข้อความหมายของข้อมูลนะคะ ความหมายของข้อมูลในที่นี้คือ ข้อเท็จจริง ซึ่งอยู่ในรูปของจำนวน ข่าวสาร ข้อความ หรือความคิดเห็นอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่าง เพื่อใช้เป็นฐานของการศึกษาหรือหาข้อสรุปในเรื่องราวที่สนใจนะคะ มาดูในส่วนของประเภทของข้อมูลนะคะ แบ่งออกเป็นอยู่ 2 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 ข้อมูลเชิงคุณภาพ ข้อมูลเชิงคุณภาพก็คือ ข้อมูลที่ไม่สามารถเปรียบเทียบเชิงปริมาณ เช่น มากกว่า น้อยกว่า ซึ่งได้แก่ข้อมูลที่แสดงฐานะ สถานภาพ คุณสมบัติ ยกตัวอย่างเช่น ชื่อของพนักงานในบริษัท เพศ วัน เดือน ปี ชนิดของสินค้า เป็นต้น ในส่วนของประเภทที่ 2 ก็คือ ข้อมูลเชิงปริมาณ ข้อมูลเชิงปริมาณ เป็นข้อมูลที่แสดงปริมาณ หรือขนาดที่สามารถเปรียบเทียบกันได้ในลักษณะมากกว่า หรือน้อยกว่า เป็นจำนวนเท่าไร ข้อมูลประเภทนี้เป็นข้อมูลที่แสดงค่าเป็นตัวเลขนะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของแหล่งข้อมูลนะคะ แหล่ง ของข้อมูลแบ่งออกเป็นกว้างๆอยู่ทั้งหมดอยู่ 2 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 ก็คือแหล่งข้อมูลปฐมภูมิ เป็นแหล่งข้อมูลที่จัดเก็บรวบรวมข้อมูลด้วยตนเองนะคะ ตามระเบียบวิธีของการจัดเก็บข้อมูลแบบปฐมภูมิ เช่น การสร้างแบบสอบถาม การสัมภาษณ์ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับจุดประสงค์ของผู้ที่ศึกษา ข้อมูลที่ได้นี้เรียกว่าข้อมูลประถมภูมินะคะ ประเภทที่ 2 ก็คือแหล่งทุติยภูมินะคะ แหล่งทุติยภูมิก็คือเป็นแหล่งข้อมูลที่ไม่ได้จัดเก็บข้อมูลครั้งแรกเอง เป็นข้อมูลที่รวบรวม ได้มาจากข้อมูลที่ผ่านการรวบรวมและจัดระบบไว้ก่อนแล้ว จึงไม่ได้จัด เก็บตามจุดประสงค์ของการศึกษาโดยตรง ส่วนข้อมูลที่รวบรวมมาเรียกว่าข้อมูลทุติยภูมินะคะ มาดูในส่วนของการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ การจัดเก็บรวบรวมข้อมูล ที่มาของข้อมูลมีอยู่2ลักษณะ คือเป็นข้อมูลที่มาจาก แหล่งกำเนิดโดยตรง และเป็นข้อมูลที่ได้มีการจัดเก็บไว้ครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่งจำแนกได้ดังนี้นะคะ อันที่1คือการรวบรวมข้อมูลจากการบันทึก เหตุการณ์และทะเบียน เป็นข้อมูลที่จัดเก็บโดยวิธีนี้มักจะเป็นข้อมูลทุติยภูมิ โดยทั่วไปจะเป็นหน่วยงาน สถาบัน หรือองค์กรต่างๆ ทั้งหน่วยงานรัฐและเอกชน จะมีบันทึกเหตุการณ์ที่สำคัญ และจำเป็นต้องอ้างอิงเป็นประจำ เช่น รายการสินค้า ประวัติผู้ป่วย การลงทะเบียนการเกิด การตาย ทะเบียนสมรส ข้อมูลนักศึกษา เป็นต้น ส่วนที่2ก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลด้วยวิธีสำรวจนะคะ เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูล แบบปฐมภูมิ ทั้งนี้เนื่องจากข้อมูลที่ต้องการมักจะเป็นข้อมูลมีจุดมุ่งหมายในการใช้เฉพาะกรณี จึงมักจะเป็นข้อมูลที่ยังไม่มีการรวบรวมไว้ก่อนนะคะ มาดูในส่วนของเครื่องมือใน การเก็บรวบรวมข้อมูลแบ่งออกเป็นทั้งหมดอยู่ 4 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 แบบสอบถามนะคะ ประเภทที่ 2 แบบสัมภาษณ์ ประเภทที่ 3 แบบสังเกต และประเภทที่ 4 การแจงนับนะคะ มาดูในหัวข้อต่อไปความรู้พื้นฐานการนำเสนอข้อมูลนะคะ การนำเสนอข้อมูลเป็นการนำเอาข้อเท็จจริง ข้อมูล รายละเอียดต่างๆ ที่เก็บรวบรวม ข้อมูลมาจัดให้เป็นระเบียบ เพื่อมุ่งที่ให้ผู้ใช้ข้อมูล มองเห็นลักษณะสำคัญของข้อมูลเหล่านั้น และสามารถอ่านรายละเอียดเหล่านั้นได้อย่างถูกต้อง รวดเร็วและตรงตามความต้องการของผู้ใช้ข้อมูล และสามารถนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆได้นะคะ มาดูในหัวข้อสุดท้ายคือการนำเสนอข้อมูลนะคะ แบ่งออกเป็นอยู่ 2 ประเภท ก็คือประเภทที่ 1 การนำเสนอข้อมูลอย่างไม่เป็นแบบแผนนะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูลที่ไม่มีกฎเกณฑ์ หรือแบบแผนที่แน่นอนตายตัว เป็นการอธิบายลักษณะของข้อมูลตามเนื้อหาข้อมูลนะคะ ประเภทที่ 2 คือการนำเสนอข้อมูลอย่างเป็นแบบแผน เป็นการนำเสนอข้อมูลที่มีกฎเกณฑ์ ซึ่งจะต้องปฏิบัติตามมาตรฐานที่กำหนดไว้เป็นแบบอย่างนะคะสำหรับครูสุธาสินีก็ขอจบการสอนในหัวข้อนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ ขอขอบคุณค่ะ